เมื่อกล่าวถึงบุคคลสำคัญที่อยู่ในความทรงจำของชาวตรังมาจนถึงปัจจุบัน คนหนึ่งในจำนวนนั้น คือ พระยารัษฎานุประดิษฐ์มหิศรภักดี คอซิมบี้ ผู้ว่าราชการเมืองตรังผู้เปี่ยมด้วยปรีชาสามารถ เป็นที่ยอมรับทั้งในหมู่ชาวไทยและชาวต่างประเทศ เป็นนักปกครองและมุ่งเน้นพัฒนาบ้านเมือง ทั้งการคมนาคมสื่อสาร การศึกษา การสาธารณสุข การเกษตรกรรม การค้าขาย การปราบปรามโจรผู้ร้าย และการรักษาความสงบของบ้านเมือง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การเป็นผู้บุกเบิกเส้นทางสัญจรทั่วภูมิภาคของมณฑลภูเก็ต ก่อให้เกิดความเจริญก้าวหน้า และทำให้เมืองตรังกลายเป็นเมืองเกษตรกรรม และเมืองท่าค้าขายที่ยิ่งใหญ่ของภาคใต้ฝั่งอันดามัน พระยารัษฎานุประดิษฐ์มหิศรภักดี คอซิมบี้ณระนอง เป็นบุตรชายคนที่หกของพระยารัตนเศรษฐี คอสู้เจียง ได้เริ่มถวายตัวเข้ารับราชการในแผ่นดินสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า เมื่ออายุได้ ยี่สิบห้า ปี เมื่อแรกได้เป็นที่หลวงบริลักษ์โลหวิสัย ผู้ช่วยราชการเมืองระนอง ต่อมาได้รับโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นที่พระอัสดงคตทิศรักษาเจ้าเมืองกระบุรี และที่นี่ท่านได้แสดงความสามารถทางการบริหารบ้านเมืองให้ปรากฏชัดแจ้ง จึงได้รับพระกรุณาเลื่อนให้เป็นพระยารัษฎานุประดิษฐ์มหิศรภักดี ผู้ว่าราชการเมืองตรังเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม พระยารัษฎาสร้างถนนหนทางไว้ทั่วเมืองตรัง โดยถนนสายแรกคือเส้นทางจากควนธานีไปกันตังเมืองใหม่ ส่วนถนนสายสำคัญที่สุด และผู้คนมักกล่าวถึงกันมาจนวันนี้ คือถนนสายพับผ้า เกิดขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ เสด็จตรวจราชการหัวเมืองภาคใต้ ได้รับพระดำริจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เรื่องการสร้างถนนเชื่อมมณฑลนครศรีธรรมราชกับเมืองตรัง ว่ามีสองทาง คือ ทางเดิมผ่านทุ่งสง และทางพัทลุงถึงตรัง พระยารัษฎาผู้ว่าราชการเมืองตรังขณะนั้น ได้รับพระดำริให้ดำเนินการบุกเบิกเส้นทางตรังพัทลุง จึงเริ่มการสำรวจโดยให้คนในท้องถิ่นนำทาง คนกลุ่มแรกเป็นผู้ชำนาญทางมีหน้าที่ตีกลองเดินนำหน้าขบวนเพื่อส่งสัญญาณ ส่วนกลุ่มหลังให้ถือมีดถือพระกรุยทางไปตามเสียงกลอง โดยใช้ช้างช่วยโค่นต้นไม้ใหญ่เพื่อให้ทางกว้างขึ้น เส้นทางบางตอนมีก้อนหินขนาดใหญ่กีดขวาง พระยารัษฎาจึงคิดวิธีสุมไฟรอบก้อนหินให้ร้อนจนลุกแดง แล้วใช้น้ำเย็นราดลงทันที ทำให้ก้อนหินแตกง่าย แรงงานอีกส่วนหนึ่งเป็นราษฎร โดยกำนันแต่ละตำบลผลัดกันเกณฑ์ลูกบ้านมารับเป็นช่วงๆ พระยารัษฎาได้คิดค้นรถบดพิเศษขึ้น เพื่อปรับพื้นถนนให้เรียบ โดยใช้ช้างลากก้อนหินทรงกลมขนาดใหญ่เป็นลูกกลิ้ง ถ้าจะเพิ่มน้ำหนักก็ต่อตัวถังบนลูกกลิ้ง ใส่ดินให้ได้น้ำหนักตามต้องการ ซึ่งลักษณะของรถบดที่ว่านี้ประกอบด้วยถังไม้ผูกติดกับล้อ ซึ่งทำมาจากก้อนหินทรงกลมขนาดใหญ่ แล้วนำไปมัดติดกับช้าง การขับเคลื่อนไม่ต้องใช้น้ำหรือน้ำมัน แต่จะใช้คนสองคนกับช้างหนึ่งเชือกแทน ซึ่งทำให้ไม่สิ้นเปลือง ต่อมาพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด รัฐบาลอินเดียถวายพระบรมสารีริกธาตุเป็นของขวัญแด่รัชกาลที่ห้า และอัญเชิญไปประดิษฐานณวัดสะเกศกรุงเทพมหานคร พระยารัษฎาจึงต้องเร่งทำถนนเพื่อให้ใช้การได้ทันเวลา ส่วนทางเมืองพัทลุงซึ่งขึ้นกับมณฑลนครศรีธรรมราชก็ได้รับมอบหมายให้ร่วมทำถนนโดยรับช่วงจากหลักเขตที่สันปันน้ำด้วยเช่นกัน หลังการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุแล้ว พระยารัษฎาได้ให้ปรับปรุงถนนเพิ่มเติมจนเรียบร้อยสวยงาม และได้ทำพิธีเปิดในวันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า โดยในขณะนั้นสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ เสนาบดีกระทรวงโยธาธิการ เสด็จตรวจราชการ ทรงเป็นประธานในพิธีเปิด ถนนแต่ช่องไปต่อแดนพัทลุง หนึ่งร้อยหกสิบ เส้น ก่อนเสด็จไปพัทลุง ด้วยความสามารถทางการบริหารบ้านเมืองที่โดดเด่น พระยารัษฎาได้เลื่อนตำแหน่งเป็นข้าหลวงเทศาภิบาลมณฑลภูเก็ต ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ท่านได้รับโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งเป็นองคมนตรี เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม เล่ากันว่ามีพระราชดำริให้ดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงเกษตรด้วย หากแต่ท่านไม่ยอมรับ ต่อมาเมื่อก่อนถึงแก่อนิจกรรมไม่นานนัก ท่านได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์มหาประมาภรณ์ช้างเผือก ซึ่งเป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด ตลอดระยะเวลา สิบเอ็ด ปีของการทำหน้าที่เป็นเจ้าเมือง ผู้สร้างพื้นฐานความเจริญแก่เมืองตรัง เมืองที่เคยถูกทอดทิ้งให้ทรุดโทรมจนเกิดปัญหาการปกครองที่ต้องรีบแก้ไขนั้น กระทั่งกอบกู้ให้กลับสู่ความสงบสุข ด้วยปรีชาสามารถของเจ้าเมือง ผู้ที่มีนามว่า พระยารัษฎานุประดิษฐ์มหิศรภักดี คอซิมบี้ ณ ระนอง บุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์ คู่เมืองตรังที่ควรรำลึกและจดจำตลอดกาล